กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม อยู่กับช่อง BigKorn TV นะครับ วันนี้ก็ มาอยู่ที่เอ่อเอ่อ ที่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ชื่อหมู่บ้านนะครับผม ไม่รู้ว่า ชื่ออะไรเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้เราจะเอ่อเรามาขุด คลองน้ำนะครับผมมาขุดคลองน้ำ เพราะว่า เอ่อจะขุด คลองน้ำตรงนี้นะครับผมเพื่อ เอาไว้ใช้ระบายน้ำนะครับ ระบายน้ำของสระนะครับผมสระน้ำที่ว่า ถ้าน้ำมันขึ้นสูงมากเกินไปนะครับ ถ้าน้ำขึ้นสูงมากเกินไปมันจะเข้ามาท่วม ทุ่งนานะครับผม เราก็ จะขุดเอ่อคลองนะครับผมไปหาสระนะครับพอเวลาสระน้ำขึ้นนะครับผมน้ำมันก็จะไหล ตรงที่เราขุดคลองนะครับ
บ่บ่ลงเลยจังไงวะเพราะว่าตัวตัวนั้นสิบ่ต่ำกว่าบ่เดี๋ยวนี้
เอ่ออ้ายแล้วก็จะบ่มีแผนการอยู่นะ
ฮะ
อ้ายแล้วก็จะบ่มีแผนคิดไว้อยู่ครับ
ผมเพิ่นจะมาแปลงใหม่บ่
บ่รู้กันนะอาอาจจะเฮ็ดไปก่อนครับค่อยมาแปลงแล้วมั้งครับ
บ่เออ เฮ้ยเอาไปก่อนเขาเขามายางไหม
จะเอามันลึกลงบ่ครับ
อืมอืม
ไอ้เค
ย่านย่านย่านมันตัวนั้นต่ำกว่าดิ
อ๋อครับครับครับ
เบิ่งเบิ่งตาดินหั่นนี่นะให้ได้ระดับที่นะไปนะ ระดับที่นะเนี่ย เพราะว่าย่านตาดินตัวนั้นต่ำกว่า
ก็ว่าอยู่กับพี่เคนะครับวันนี้อ่าเอาลงเอาลงอีกนะ ขุดลงอีกขุดให้มันเลิกลงอีกจักหน่อยนะ
มันลงอีกหน่อยแน่นี่ให้ได้ให้ได้ให้ได้ไปทับที่นั่นแหละ เออ แล้วเขามันเขาก็ได้มาหลีกไหม
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงสามสิบนาทีนะครับผม เป็นเวลาเก้าโมงสามสิบนาทีนะครับ ก็คนขับอยู่กับพี่เคนะครับผม ก็ไม่ได้มาขับตั้งนานเลยนะครับ วันนี้ได้มาขับก็ถ่ายคลิปนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมที่ว่ามางาน ขุดแมคโครทีไรนะครับผมต้องถ่ายคลิปตลอดนะครับผม ก็เคยเป็นหน้าที่ของผมนะครับ <laughs> หน้าที่ตลอดเลย แล้วก็ เอ่อ ขุดไม่มากนะครับผมก็ขุดแค่ ขุดคลองน้ำนะครับขุดแค่คลองน้ำนะครับผมวันนี้ขุดไม่มากนะครับ คือ เขา เอ่อให้เราเหมาสามพันนะครับผมเพราะเขาแค่สามพันนะครับ เหมาเท่าไหร่ก็ได้เสร็จตอนไหนก็ได้ สามพันนะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นงานเหมานะครับผมไม่ใช่งานรายวันนะครับ อันนี้เป็นงานเหมาเขาขอเหมานะครับผม ได้ครับไม่มีปัญหา ก็ คิดว่าอีกไม่ถึงสองชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะครับผมนะ แมคโครก็น่าจะขุดเสร็จนะครับเพราะว่าอันนี้มันก็ขุดเกินครึ่งแล้วนะครับ ขุดเกินครึ่งแล้วนะครับขุดไปหาสระน้ำเฉยๆนะครับผม ขุดไปหาสระน้ำแล้วก็คิดว่าน่าจะได้แต่งพวกที่ว่าขุดดินขึ้นมานะพวกนี้นะครับ คิดว่าน่าจะได้แต่งเป็นทางนะครับผม เป็นทางให้คน เดินนะครับผม น่าจะได้แต่งทางนะครับ ก็น่าจะขุดเสร็จนะครับผมน่าจะขุดเสร็จก่อนแล้วค่อยมาแต่งทางนะครับ แล้วค่อยมาแต่งพวกดินพวกที่มันกองอยู่ข้างๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าขุดเสร็จนะครับผมเวลาน้ำขึ้นน้ำมันก็จะไหลลงมา ในคลองนะครับผม ไหลลงมาในคลองปุ๊บแล้วก็ไหลลงไปใส่ ใส่ท่อระบายน้ำนะครับ ไหลลงไปใส่ท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับผม ไหลลงไปแล้วก็มันก็จะไปออกเอ่อ ตรงแม่น้ำข้างบนนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดู ตรงแม่น้ำข้างบนนะครับมันก็จะไหลออกไป ใส่ตรงโน้นนะครับตรงแม่น้ำนะครับจะพาเดินขึ้นไปดูนะครับ นี่นะครับมันก็จะไหลออกตรงนี้นะครับ อ่าก็ไหล จะไหลออกตรงนี้เป็น สระน้ำนะครับมันเป็นแม่น้ำนะครับผม ทางเดินมันก็ค่อนข้างจะแคบหน่อยนะครับผมสำหรับแมคโคร มันต้องได้แต่งทางไปตลอดด้วยนะครับเพราะว่ามันชันมากนะครับ ต้องได้แต่งทางมาเรื่อยๆนะครับ ทางเดินแมคโครค่อนข้างจะชันนะครับ เนี่ยครับผม ก็ จะขุดมาถึงตรง นี่ครับตรงสระน้ำตรงนี้นะครับ มาขุดตรงถึงตรงสระน้ำตรงนี้
คันเจ้าเฮ็ดไปแล้วเจ้าขึ้นมาเฮ็ดได้อีกอยู่วะเนี่ย
นะครับ
คันเจ้าเฮ็ดไปสุดแล้วเจ้าเฮ็ดขึ้นมาเฮ็ดได้อีกอยู่วะ
ไม่นั่นแหละ
เพราะว่ามันสิมีแบบ มันต้องหาความเกิด พวกข่อยจังซี่น่ะน้ำพวกข่อยบ่มาดิน่ะเพราะว่ามันเนินไปเนินไปซื่อๆเนี่ย มันเป็นคลองลอยว่าน้ำสิบ่มามันต้องให้ชัน เพราะตอนน้ำข่อยบ่มาเนี่ย
อ๋อ คือว่าพอลุงแล้วอ่ะอย่าให้ลึกนะ
โอ้ย ใช่
แม่แต่ว่า
มันเป็นคลองนอนมาซื่อๆมันต้องเอาลงต่ำๆเที่ยมองหัวหมูเที่ยต้องเอาลงต่ำๆเที่ย เนี่ยมองเที่ย มองหันมองคอแล้วมันต้องจกคือทอแล้วพี่หน่อมาน่ะให้มันต่ำๆเนี่ยมองนี่มันเนินมาซื่อๆนี่ มันนี่น้ำนี่สิบ่มาง่ายดินี่บัดนี้ท่อแห้งท่อหานิ้วนึงบัดนี้
ยอด
ท่อแห้งท่อหานิ้วนึงบัดนี้บ่แม่นท่อใหญ่
บ่อันนั้นวะ บ่ไปพูดแล้วลืบขึ้นมาได้บ่ ได้บ่
บ่แล้วต้องเอาให้สั้นไปโลดต้องเอาทั้งนี้ต่ำไปเลยเพราะว่าหมองนี่น้ำสิเลียนลงนี่ขั้นเจ้าเอาเนิ่นๆน่ะสินี่วางทอมานี่ซ้ำวางทอซ้ำ ซ้ำทอสูบน้ำซื่อๆด้วยนี่บ่แม่นทอเปียกด้วยนี่โอ้ย
เอาเลิกเอาเลิกสักหน่อย
เอาแล้วมองนี่มองนี่มองนี่ท่อสิเลี้ยวได้อยู่อ่ะนี่
ได้พอที่ที่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เจ้าต้องได้เฮ็ดต่ำเลย
อืม
มองนี่ท่อเราเลย
บ่เป็นหยังมันเลิกนี่ไว้เฮาขุดเอา
เราต้องไปวางท่ออีกหรือเปล่านะครับ
ไหน
อาจจะได้วางท่ออีกนะครับ
รัก รักอยู่อ่ะ
เออ ขุดเอาลงเลิกก็ได้ง่ายก็
อัสตินครับ
เออเพราะว่ามันมันเนินไปซื่อๆเนี่ย
ลูกไปไหม อันนี้เหลือจากนี้เขาค่อยก้นเอาก็ได้มันมันจะเป็นพ่อเพิ่นบ่แม่นหรอก
เข้าใจอยู่ ว่า
แต่ว่าเอาเลิกไปนี่ไป
นี่เอาลงต่ำนะ
แล้วลงอีกนิดหน่อย
รถมันจะเดินมาได้ไหมเนี่ย
เราสิถอยขึ้นมาได้บ่บัดนี้
ไม่ได้อยู่บ่แม่น
ขั้นขั้นเจ้าขั้นเจ้าย่างขึ้นมาบ่ได้เจ้าก็ถมให้ข่อยบ่ได้ดิ เจ้าก็ต้องได้ถมให้ข่อยอีกดินี่เว้ากันราคานี่
โอ้มันผม มันสิยืนอยู่เท่าคนเสียลง
ว่า
เออรถน่ะ
ท่านเจ้าต้องมาจบที่ไหมนี่เจ้าต้องได้จบไหมนี่
เอาเลิกลงสักหน่อย
แย่ละ
ย่างไปมันตาดีตัวนั้นนะเออ
หน่อยไปเบิ่งตาดีตัวนั้นให้หยัง ว่าแต่ตัวนี้สั้นน่ะนะ
เออขอเข้าใจอยู่ตัวนี้เลิกไว้เลิกมีมาเอาจากบาทสองบาทนี้ลงไปก็ดี
นี่สิไปบอกเพิ่นจบให้ต้องหันให้หยังเจ้าคนมานี่เจ้าก็หักทางเดินคนที่นาไปนะ
คอยเข้าใจอยู่เอาจากที่ไป รักทางไปใส่นี่พ่อมันอยู่นี่ ไม่ใส่พ่อคน หน้าพ่อมันก็สอด
หาทอมาต่อยแล้วเธอได้ผม
เออ
เจอ เจอพ่อหกนิ้วมา
เดี๋ยวนี้
ได้ไปไหม
อ้าวลืมดูเวลาเลยได้นี่หว่าโอเคครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม